สวัสดีครับ วันนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วคือการหาหมายเลขฮวงจุ้ยประจำตัวนะครับ เนื่องจากฮวงจุ้ยเป็นวิชาของคนจีนนะครับ การเริ่มนับปีใหม่ของเขาจะเริ่มที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปี คนที่เกิดก่อน 4 กุมภาพันธ์ก็ถือว่าเกิดก่อนปีก่อนหน้านี้ เกิด 4 กุมภาพันธ์ก็ถือว่าเกิดปีนี้ ปีนี้เป็นปี 2565 คนที่เกิด 3 กุมภาพันธ์ถือว่าเกิด 2564 คนที่เกิด 4 กุมภาพันธ์ก็ถือว่าเกิด 2565 นะครับ ต่างกันตรงนี้นะครับ ไม่เริ่มนับ 1 มกราคมของทุกปีนะ เริ่มนับที่ 4 กุมภาพันธ์ อันนี้เป็นกฎพื้นฐานถ้าเราจะหาหมายเลขฮวงจุ้ยนะครับ คนที่เกิด ก่อน 4 กุมภาพันธ์ถือว่าเกิดก่อนหน้าปีนี้ 1 ปีนะครับ หลักมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการหาวิธีหาหมายเลขฮวงจุ้ยกันนะครับ คลิปนี้จะมาสอนนะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องฮวงจุ้ยวิชาทิศ คลิปนี้จะมาสอนการหา หมายเลขฮวงจุ้ยประจำตัวนะครับ หมายเลขฮวงจุ้ยมันจะมีหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับทำไมเราต้องรู้หมายเลขฮวงจุ้ยเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเราเป็นกลุ่ม ฮวงจุ้ยตะวันออกหรือฮวงจุ้ยตะวันตกนะครับ เพื่อไปหาทิศทางที่เป็นมงคลสำหรับตัวเราเพื่อไปจัดห้องนอนโต๊ะทานข้าวโต๊ะทำงานประตูทางเข้าว่า ควรไปอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเฮงมันจะปังนะครับ
กะหน้านอน
หลักการนะครับ <coughs> หลักการหนึ่งนะครับ คุณต้องเอาพศนะครับพศลบ2543เพื่อ เปลี่ยนเป็นคริสต์ศักราชนะครับ เปลี่ยนพศเป็นคศนะหลักการแรกคือต้องเอาตรงนี้นะ อันดับ2ก็คือเอาตัวเลขในคศทั้งหมดมาบวกกันนะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ผู้ชายเอา11ไปลบออกนะครับ ส่วนผู้หญิงได้เท่าไหร่เอา4ไปบวกเพิ่ม นะครับ สมมุติคุณเกิด2 พศ 2517 คุณลบด้วย543มันก็จะเท่ากับ 191974 นะมันก็ได้เป็นคศออกมา 1974 คุณก็เอา 1974 มาบวกกันนะ1บวก9บวก7บวก4ผลลัพธ์มัน จะได้เท่ากับ9 9 1บวก9เป็น10 10บวก4เป็น17 17บวก4เป็น21 21เท่ากับ2บวก1เท่ากับ3นะมันได้ผลลัพธ์กับ3 3สุดท้ายคุณมาข้อนี้3เอามาอะไรเอา11มาลบออก11ลบ3เท่ากับ7หมายเลขฮวงจุ้ยของคุณคือ7นะกรณีคุณเป็นผู้ชาย แล้ว11ลบ3เป็น8นี่หว่า <laughs> โทษทีนะครับ 4 ลบ 3คือ8นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้เอา4ไปบวกเพิ่มก็คือเอา4มาบวกกับ3เท่ากับงั้นหมายเลขถ้าเป็นผู้หญิงก็หมายเลขฮวงจุ้ยจะเท่ากับ7ถ้าเป็นผู้ชายก็หมายเลขฮวงจุ้ยเท่ากับ8ในกรณีที่คุณเกิดพ.ศ. 2517นะครับ แต่กรณีถ้าคุณเอา ผลลัพธ์ตรงนี้ ผลลัพธ์ตรงนี้เอา11 ลบ 6มันเท่ากับ5ถ้าผลลัพธ์มันเท่ากับ5นะครับหมายเลขฮวงจุ้ยเนี่ย5มันไม่มีนะครับตำแหน่ง5มันไม่มี5จะเท่ากับ2ถ้าผลลัพธ์คุณนะเอา11ลบ 6เท่ากับ5ถ้าผลลัพธ์มันเท่ากับ5หมายเลขฮวงจุ้ย5ก็คือให้แทนด้วย หมายเลข2แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าหมายเลขฮวงจุ้ยเท่ากับผลลัพธ์มันเท่ากับ5นะครับหมายเลขฮวงจุ้ยของคุณคือ8มันจะต่างกันตรงนี้นะครับเพราะดาว5เป็นดาววิบัติหายนะเขาไม่เอามาใช้กันนะครับเขาก็เลยต้องเปลี่ยนแบบนี้ก็คือหมายถ้าผู้ชายผลลัพธ์เท่ากับ5หมายเลขฮวงจุ้ยของคุณคือเท่ากับ2ถ้าผู้หญิงผลลัพธ์เท่ากับ5หมายเลขฮวงจุ้ยของคุณคือ8ลองไปทำดูนะ แล้วกลุ่มราศีตะวันออกก็คือกลุ่มหมายเลข1 3 4 9นี่คือกลุ่มฮวงจุ้ยตะวัน ออก นะครับ1 3 4 9คือฮวงจุ้ยตะวันออก แล้วกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันตกมีหมายเลขอะไรบ้าง2 5 6 7 9 2 5 6 7 9นี่เอ้ยไม่ใช่9 8 2 5 6 7 8นะครับ2 5 6 7 8อันนี้คือกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันตกทิศมงคลของคุณก็จะมีทิศตะวันตกตกเหนือตกใต้แล้วก็ออกเฉียงเหนือ เท่านั้นเองคุณก็เอาตัวคุณไปอยู่ในทิศทางและตำแหน่งของบ้าน ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นมงคลของคุณ ประตูบ้านก็ควรจะอยู่ในทิศที่เป็นมงคลนะครับหลักฮวงจุ้ยประตูห้องนอนโต๊ะทานข้าวนะห้องทำงานตู้เซฟต้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคลของตัวเราแล้วมันจะเฮงมันจะปังนะครับ
เมื่อคืน
เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ